นะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ครูจึงขอสั่งงานนี้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านมาแล้วส่งครูคาบหน้า ทราบนะคะ หัวหน้าบอกชั้นค่ะ
แจมพักเที่ยงแล้วเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ไม่อะเราก็จะทำการบ้าน
การบ้านก็ต้องทำที่บ้านสิมาทำที่โรงเรียนทำไม
ไม่เป็นไร แกไปกินก่อนเลย
ไปเธอ เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
โอเค
ปล่อยให้เจนนี่ทำการบ้านไป
เราอาจจะเกิดมาไม่มีพอเหมือนคนอื่นเขา แต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือตั้งใจเรียน นั่นคือหน้าที่และความรับผิดชอบของเราที่เราทำได้ในตอนนี้
หลายวันมานี้เราไม่ค่อยได้เจอกันเลย เย็นนี้ไปเที่ยวกันไหม
จะดีเหรอ
ดีสิ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปรับ
อืม ก็ได้
เฮ้ยแจมกลับบ้านสิเลิกเรียนแล้ว
ไม่เป็นไร แกกลับก่อนเลย เรายังทำเวรไม่เสร็จอ่ะ
โอเคงั้นเรากลับบ้านก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้
นี่ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ทำงานแทบตายแต่ก็ไม่พอเลี้ยงครอบครัว ลูกฉันกำลังเรียน จะเอาเงินที่ไหนไปส่งเสียลูกเรียน ทำไมเราเป็นพ่อที่แย่แบบนี้
แจม ทำอะไรอยู่อ่ะ เรามาหา
อ้าว ไปลุงว่าไง มีอะไรเหรอ
ซื้อโทรศัพท์มาให้หน่อย แกว่าสวยไหม
สวยสิ ว่าแต่แกมาหาเรามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก แฟนเราจะพาไปเที่ยวน่ะ
แต่มันค่ำแล้วนะ พ่อแม่เธอไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอก เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ป่ะเธอ เราไปกันเถอะ
อ้าวพ่อกลับมาแล้วนี่ พ่อเป็นอะไร ทำไมดูเครียดจัง
พ่อไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกเรียน
ไม่เป็นไรหรอกนะคะพ่อ ทุนสมัยนี้มีเยอะแยะไป เดี๋ยวหนูสอบชิงทุนเอาก็ได้ หนูจะดูแลและเลี้ยงพ่อเอง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองของเด็กหญิงปลายลุงใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
พอดีว่าคุณครูอยากจะพูดเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็การเรียนของเด็กหญิงปลายลุงอะค่ะ
อ๋อค่ะ
คือตอนนี้เด็กหญิงปลายลุงอะค่ะขาดเรียนบ่อยมากค่ะอยากให้ผู้ปกครองช่วยเตือนเด็กหญิงปลายลุงให้ด้วยนะคะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ทำไมลูกฉันเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เรารักเธอนะ
เราก็รักเธอ เราสัญญาเราจะรักกันตลอดไป
เราสัญญาเราจะรักกันตลอดไป
นี่ปลายลุงไปไหนมาเนี่ยมืดค่ำขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งกลับ
แม่จะบ่นอะไรนักหนา
ก็ฉันเป็นห่วงเธอไงมืดค่ำขนาดนี้แล้วมันอันตรายรู้ไหม ดูอย่างแจมสิเขาช่วยพ่อแม่เขาทำงานบ้านอะ เธอเนี่ยทะเลทลายไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ยแม่ไม่อยากคุยกับแม่เลย
แจมแกได้เกรด4เหรอ ดีใจด้วยนะ ใช่ พ่อฉันต้องภูมิใจมากแน่เลย
เฮ้ยจริงเหรอขอดูหน่อย
เฮ้ย ดูเกรดฉันสิ เกรดฉันลดอ่ะ พ่อแม่ต้องด่าฉันแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อน พวกเราเริ่มใหม่ได้เสมอแหละ
เฮ้ยแล้วปายไปไหนล่ะ
นั่นน่ะสิไม่เห็นเลย
ไปลุง เราเลิกกันเถอะ เราไม่โอเคกับอะไรแบบนี้
เป็นอะไรหรอไปลุง
ฉันจะทำยังไงดี เกรดฉันก็ลด พ่อแม่ก็จะต้องด่าฉันแน่เลย ไหนจะแฟนมาบอกเลิกฉันอีกนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราเริ่มใหม่กันได้ ตอนเนี้ยสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือตั้งใจเรียนและทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะ
อืม เราจะพยายามนะ